สำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พรรคเพื่อไทยจะทำการปราศรัยใหญ่ ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดในฐานะหัวหน้าส่วนราชการ ที่เป็นประชาธิปไตยแนวเส้นตรงไว้ก่อน ว่า ศาลากลางมันเป็นสาธารณสมบัติของประชาชนก็ขอบคุณนะฮะ จากความทุกข์กับข้าวยากหมากแพงเป็นไปได้ยังไงมะนาววันละสิบบาท เป็นไปได้ยังไงแก๊สถังละสี่ร้อยหกสิบ เป็นไปได้ยังไง น้ำกระท่อมต้มขายขวดละเก้าสิบขวดละร้อยขายอยู่ข้างทางเต็มไปหมด เห็นไหมครับอันนั้นคือยาเสพติด
พรรคเพื่อไทยสมุทรปราการจัดไพรมารีโหวตให้สมาชิกได้รับรองสรรหาผู้สมัครรับการเลือกตั้งทั้ง สี่ เขต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำการพรรคเพื่อไทยเขต เจ็ด สมุทรปราการ ประชาชนในพื้นที่ สี่ เขตการเลือกตั้ง ร่วมประชุมสมาชิกเพื่อสรรหาผู้สมัครรับการเลือกตั้ง หรือทำไพรมารีโหวตให้สมาชิกพรรคมีส่วนตัดสินใจส่งสมาชิกพรรคการเมืองของตนเองลงสมัครรับเลือกตั้งสส ถือว่าเป็นการกระจายอำนาจการคัดเลือกผู้สมัครชูด้านประชาธิปไตยในพรรคการเมือง คุณกาญจนาภรณ์ วงศ์สังวาลย์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขต เจ็ด กล่าวว่า การประชุมวันนี้มีการแนะนำตัวผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยสมุทรปราการ สี่ เขต คือดร.ประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย ผู้ลงสมัครสสสมุทรปราการเขต สาม นางนฤมล ธารดำรง ผู้ลงสมัครสสสมุทรปราการเขต หก ดร.ประชาประสบดี ผู้ลงสมัครสสสมุทรปราการเขต เจ็ด และนางสาวสรินทิพย์สุขวัฒน์ ผู้ลงสมัครสสสมุทรปราการเขต แปด อีกทั้งมีการแนะนำสมาชิกของพรรคเรื่องของการมีส่วนร่วมคัดเลือกผู้สมัครสสสมุทรปราการทั้ง สี่ เขต ด้วยการยกมือโหวตตามมติในที่ประชุม ซึ่งดร.ประเสริฐมีสมาชิกเห็นชอบ เก้าสิบหก คน นางนฤมลมีสมาชิกเห็นชอบ เก้าสิบหก คน ดร.ประชามีสมาชิกเห็นชอบ เก้าสิบหก คน และนางสาวสรินทิพย์มีสมาชิกเห็นชอบ เก้าสิบหก คน โดยทั้งสี่คนไม่มีใครไม่เห็นด้วย ที่ประชุมยังได้รายงานชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยทั้ง หนึ่งร้อย คน เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบ
สุขวัฒน์เห็นด้วย เก้าสิบหก เอ่อ สิบหก คนนะคะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยไม่มีเหมือนกัน ต่อไปอีกเขตหนึ่งเขตหนึ่ง คุณนิวัฒน์เทียนป่านเขตหนึ่งนะคะ สมาชิกในที่นี้เห็นด้วย เก้าสิบหก ท่านเหมือนกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อันนี้คือ เอ่อ สสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของสมุทรปราการค่ะ
วันนี้มีประชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะ ต้องเป็นสมาชิกที่ยังมี สมาชิกภาพอยู่เราก็ต้องเช็คเพราะว่าทางพรรคเนี่ยจะส่งรายชื่อมาให้เราว่าคนนี้ยังเป็นสมาชิกภาพอยู่ฉะนั้นเราต้องคัดสรรอย่างดีค่ะ สมาชิกก่อนจะโหวตเนี่ยเรามาจากต่างถิ่นมาจากหลายเขตเลือกตั้งใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะรู้จักเขตหนึ่งอ่ะมาอยู่เขตหนึ่งอ่ะบางคนอยู่เขตเจ็ดก็อาจจะยังไม่รู้จักเขตสามอย่างเงี้ยก็เลยให้ว่าที่ผู้สมัครเนี่ยมาแนะนำตนเพราะว่าคุณจะยกมือโหวตคุณจะต้องเห็นว่าเอ๊ะเขาหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาก็มาร่วมสังเกตการณ์ก็เลยเรียนเชิญท่านว่าที่ผู้สมัครของสสสมุทรพรรคเพื่อไทยสมุทรปราการเนี่ยให้มาแสดงตนแนะนำตัวค่ะ ตามที่พรรคมอบหมายมาเนี่ยว่าเขตเจ็ดมี มีเขาเรียกอะไรนะสามารถทำได้แค่สี่เขตตามที่พรรคเพื่อไทยแบ่งสรรมาว่าสมุทรปราการเราเนี่ยสามารถทำ primary vote ได้สองจุดก็คือเขตเจ็ด เขตเจ็ดทำเขตสาม อ่าเขตหกแล้วก็เขตเจ็ดเขตแปดค่ะแต่บังเอิญว่าของเขตหนึ่งเนี่ยเขาอยากมาร่วมด้วยเนื่องจากว่าเขาคิดว่าถ้าตัวแทนของเขาไม่ได้มาตอนช่วงบ่ายที่จะไปทำที่เอ่อ Imperial Work ก็เลยคิดว่ามาทำที่นี่ก็จะได้ก็เลยมาร่วมโหวตด้วยที่นี่แต่ทราบว่าตอนบ่ายเนี่ยก็จะไปที่ Imperial ด้วยอันนี้ทราบมานะคะไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
ดร.ประชาผู้สมัครสสสมุทรปราการเขตเจ็ดกล่าวว่าพรรคจะดำเนินนโยบายสอดคล้องกับนโยบายหลักของทางพรรคโดยเฉพาะปัญหาปากท้องและเพิ่มค่าแรงเพราะพื้นที่สมุทรปราการเป็นภาคอุตสาหกรรมมีนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งมีโรงงานไม่ต่ำกว่า ห้าพัน โรงใน แปด เขตเลือกตั้งทั้งนี้จึงอยากจะเชิญสมาชิกทั้ง แปด เขตเลือกตั้งสมุทรปราการร่วมมารับฟังเวทีฟังการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ซึ่งจะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนายณัฐวุฒิใสเกลือนายจตุรนต์ฉายแสงและนายสุทินคลังแสงขึ้นเวทีสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในการแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินตามนโยบายพรรคคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ครับสำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พรรคเพื่อไทยจะทำการปราศรัยใหญ่ณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดในฐานะหัวหน้าส่วนราชการ ที่เป็นประชาธิปไตยแนวเส้นตรงไว้ก่อน ว่า ศาลากลางมันเป็นสาธารณสมบัติของประชาชนก็ขอบคุณนะฮะการปราศรัยใหญ่นั้นก็จะมีคุณแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊ง ยืนยันว่าเดินทางมาแน่นอนนะครับคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณณัฐวุฒิใสเกื้อคุณสุทินคลังแสงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วคุณเศรษฐาทวีสินและว่าที่ผู้สมัครสส สมุทรปราการทั้งแปดเขตจะขึ้นปราศัย จะขึ้นปราศัยณศาลากลางจังหวัดบอกกับพี่น้องชาวสมุทรปราการปากน้ำว่าพฤติกรรมพฤติการที่มันเกิดขึ้นที่สมุทรปราการณวันนี้ ที่มันมีทั้งกระแสข่าวล่องแพเมืองกาญนะฮะไป ริเวอร์ไซด์ไปดูดอกไม้สีสดสวยงามไปที่นครนายก อะไรทั้งหลายเนี่ยนะกับที่เรียกว่ามีทั้งถุงมีทั้งข้าวสารอาหารยาปลาปิ้งอะไรทั้งหลายเนี่ย ประโยชน์อันไหนมันจะครอบคลุมในครอบครัวปากท้องแล้วก็ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอในจังหวัดแล้วทั่วประเทศคือนโยบายที่จะเป็นสาธารณะเห็นไหมฮะอย่างนี้เนี่ยมาฟังพรรคเพื่อไทยปราศัย กับแปดปีที่ผ่านมานะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนโยบายดีๆอย่างนี้โอกาสหายากนะครับแล้วก็สมุทรปราการ ถามว่าเรามีความมั่นใจไหม ทุกคนตอบว่ามีความมั่นใจแต่ความมั่นใจมันอยู่ที่มือของพี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่เขารับรู้ได้จะจบป สาม ป สี่นะจะเป็นกรรมกรยาจกเศรษฐีอะไรทั้งหลายเขามีคำตอบในใจเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะเลือกพรรคไหนเลือกใครที่จะนำพาให้เขาเนี่ย ได้พ้นจากความทุกข์กับข้าวยากหมากแพงเป็นไปได้ยังไงมะนาววันละสิบบาทเห็นไหมฮะเป็นไปได้ยังไงแก๊สถังละสี่ร้อยหกสิบเป็นไปได้ยังไง น้ำกระท่อมต้มขายขวดละเก้าสิบขวดละร้อยขายอยู่ข้างทางเต็มไปหมด
ร่วมกดติดตามไทยนิวส์เอเชีย Channel ทุกข่าวทุกความรู้สึกในทุกๆช่องทางการรับชมด้วยนะคะ